สวัสดีค่ะ หมอจิ๊บนะคะ แพทย์หญิงยาดาสุวรรณสิงห์ค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องการปลูกหนวดเคราจรนะคะ ซึ่งหลักการการปลูกหนวดเคราจรจะคล้ายๆการปลูกผมเลย ก็คือเราจะย้ายรากผมจากบริเวณด้านหลังนะคะ ที่เป็นรากผมแข็งแรง ย้ายมาอยู่บริเวณที่เราต้องการปลูกค่ะ แต่ว่าเทคนิคการปลูกหนวดเคราจรจะมีความประณีตแล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มากกว่าการปลูกผมค่ะ เทคนิคของเกศานะคะ เราใช้เทคนิค Triple N ค่ะ หรือว่า NNN ในการปลูกหนวดเคราจรค่ะ N ตัวแรกนะคะคือคำว่า natural ค่ะ natural คือเราจะออกแบบ หนวดเคราจรแบบตามธรรมชาติ แล้วก็มีการออกแบบให้เข้ากับหน้าตาของคนไข้อายุ แล้วก็ความต้องการของคนไข้ ส่วนการออกแบบนะคะ เราจะมีเทคนิคที่ออกแบบแบบ irregular line ค่ะ คือเป็นเส้นหยักๆเล็กๆนะคะ โดยที่เราจะไม่ปลูกเป็นเส้นตรง เพราะว่ามันจะมีความไม่ธรรมชาติค่ะ ความหนาแน่นที่ใช้นะคะ ขึ้นกับว่าคนไข้ต้องการความหนาของหนวดเคราจรขนาดไหนค่ะ หากต้องการหนามากเราก็จะใช้ความหนาแน่นที่ค่อนข้างสูง แต่ในบางรายเช่นคนไทยนะคะ ไม่ได้ต้องการความหนาแน่นที่ค่อนข้างสูง เราก็จะ drop ความหนาแน่นลง แล้วก็จะล้อไปกับความหนาแน่นของคิ้ว แล้วก็เส้นผมด้วยค่ะ เช่นอย่างบางคนเป็นคนผมบาง แต่ว่าถ้าหนวดเคราจรหนามากๆเนี่ยก็อาจจะดูไม่ธรรมชาติค่ะ N ตัวที่ 2 คือ N nanograft ค่ะ nanograft ก็คือการที่นำ graft ทั้งหมดนะคะ หลังจากที่ดึงจากรากผมข้างหลังเนี่ยเข้ากล้องจุลทรรศน์ก่อน แล้วก็มีการหั่น graft เป็นต้นเดี่ยวหรือว่า one hair ค่ะ ซึ่งการใช้ผมเส้นเดี่ยวในการทำหนวดเคราจรเนี่ยจะทำให้เกิดความธรรมชาติสูงสุดค่ะค่ะ N ตัวสุดท้ายนะคะ คือ N non invasive ค่ะ ของเกศาเราใช้หัวเจาะรากผมที่เล็กมากๆนะคะทำให้รากผมข้างหลังที่โดนดึงออกไปเนี่ยทิ้งรอยแผลเป็นไว้ขนาดเล็กเล็กมากจนมองแทบไม่เห็นค่ะ ข้อดีอีกข้อคือระยะฟื้นตัวนะคะ แล้วก็พักฟื้นค่อนข้างไวค่ะทำให้คนไข้กลับไปทำงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนเวลาที่ใช้ในการปลูกหนวดเคราจรนะคะ ก็ขึ้นกับพื้นที่ที่ต้องการทำการปลูกค่ะ อย่างเช่นถ้าทำการปลูกแค่หนวดก็ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นหนวดเคราจรแบบเต็มเลยเนี่ยอาจจะใช้เวลา 6-8 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่ากราฟที่ใช้จะค่อนข้างเยอะ การดูแลหลังการปลูกหนวดเคราจรก็ไม่ยากนะคะ อันดับแรกเลยก็คือทำตามขั้นตอนที่ทางคุณหมอแนะนำนะคะ เข้ามาทำความสะอาดแผลตามนัดนะคะ เราจะมียากระตุ้นกราฟนะคะ ให้หนวดเคราจรเนี่ยโตไปตามที่ต้องการนะคะ ยาฟรีของเราจะมีทั้งหมด 6 เดือนค่ะ ค่ะ เราจะนัดติดตามนะคะ การงอกของหนวดเคราจรทุกๆ 2 เดือนค่ะ จนครบ 1 ปี ถ้าครบ 1 ปีแล้วเรามีการรับประกันนะคะ ปลูกซ่อมฟรีค่ะ ในกรณีที่มีบางจุดที่ยังไม่ขึ้นค่ะ